พระชุดเบญจภาคี ถือว่าเป็นสุดยอดล้ำค่าเป็นอย่างมากของพระเครื่อง พระชุดเบญจภาคีประกอบด้วย หนึ่ง พระสมเด็จวัดระฆัง เป็นตัวแทนยุครัตนโกสินทร์ สอง พระนางพญา เป็นตัวแทนยุคอยุธยา สาม พระกำแพงซุ้มกอ เป็นตัวแทนยุคสุโขทัย สี่ พระผงสุพรรณ เป็นตัวแทนยุคอู่ทอง ห้า พระรอด เป็นตัวแทนยุคลพบุรี ซึ่งนับว่าเป็นพระเครื่องเก่าแก่ และเชื่อกันว่ามีพุทธคุณสูง จะปกป้องคุ้มภัยแก่ผู้ครอบครอง ให้รอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งหลาย รวมไปถึงด้านเมตตามหานิยมอีกด้วย โดยในวันนี้เราได้นำเอาพระเครื่องที่ถือว่าเป็นสุดยอดจักรพรรดินั่นก็คือพระสมเด็จวัดระฆังมานำเสนอถึงความเป็นมาต่างๆ ว่ามีการสร้างทั้งหมดกี่พิมพ์ และราคาการเช่าหาเปลี่ยนมือที่ผ่านมา ซึ่งจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกัน
ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ
พระสมเด็จวัดระฆังมีหลายพิมพ์ด้วยกัน แต่ที่นิยมได้แก่พิมพ์พระประธาน พิมพ์ใหญ่ พิมพ์เกศบัวตูม พิมพ์เจดีย์ พิมพ์ฐานแซม และพิมพ์ปรกโพ พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พระประธาน หรือพิมพ์ใหญ่ เป็นพิมพ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในบรรดาพิมพ์พระทั้งห้าแม่พิมพ์ ซึ่งเราจะมาเริ่มกันที่พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่กันเลย มาเริ่มต้นกันกับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่สร้างโดยสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งถือว่าเป็นพระเครื่องที่นิยมสูงสุด ทำให้นักสะสมพระเครื่องทั่วประเทศต่างอยากได้มาไว้ครอบครองบูชา พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เป็นพิมพ์พระพุทธประทับนั่งขัดสมาธิ มีฐานสามชั้น ไม่ปรากฏรายละเอียดของพระพักตร์ ถือได้ว่าพระพิมพ์สมเด็จมีพุทธศิลป์แบบสมัยใหม่ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง อีกทั้งทำด้วยผงวิเศษมวลสารของพระสมเด็จส่วนใหญ่เป็นปูนขาวผสมผงพระพุทธคุณ คือผงมหาราช อิทธิเจ ปัทมัง ตีนิสิงเห โดยท่านเจ้าประคุณสมเด็จเป็นผู้ทำผงกรรมวิธีแบบโบราณ นอกจากนี้ยังมีอิทธิวัตถุอื่น เช่น ใบลานเผา ว่าน อิฐหัก ดอกไม้บูชาพระ เศษไม้ ทั้งหมดนำมาโขลกผสมประสานด้วยน้ำมันตั้งอิ่ว ทำให้เนื้อพระไม่เปราะหรือแตกหักง่าย เนื้อพระมีความหนึบนุ่ม ด้านพุทธคุณของพระสมเด็จวัดระฆังนั้น จะเด่นทางด้านโภคทรัพย์ และเมตตามหานิยม และถ้าหากจะพูดถึงในเรื่องของราคาการเช่าหาของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ จากการที่เคยมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันในวงการ องค์ที่เป็นองค์ดาราสวยๆ สมบูรณ์ ก็ต้องมี ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย ล้านกันเลยทีเดียว พิมพ์ต่อมาเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เกศบัวตูม เป็นพระพิมพ์ของวัดระฆังที่พบจำนวนน้อยที่สุดในบรรดาพระพิมพ์ทั้งหมด ลักษณะพิมพ์ทรงเป็นพระนั่งในระฆังคว่ำ พระพักตร์กลมป้อม พระเกศเป็นมุม มีลักษณะคล้ายดอกบัวตูม เป็นที่มาของชื่อพิมพ์ ต่างจากพิมพ์อื่น ตรงที่ปลายพระเกศไม่จรดเส้นซุ้ม องค์พระเป็นล่ำสัน มองเห็นเส้นสังคติชัดเจน มีฐานสามชั้น ไม่ปรากฏรายละเอียดของพระพักตร์ นับว่าเป็นศิลป์สมัยใหม่ คือเป็นเพียงลายเส้นพระพิมพ์ ก่อนหน้านั้นจะให้รายละเอียด มีพระเนตร พระนาสิก ถือได้ว่าพระพิมพ์สมเด็จ มีพุทธศิลป์แบบสมัยใหม่ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง อีกทั้งทำด้วยผงวิเศษ ซึ่งนับว่าเป็นของใหม่ ก่อนหน้านั้นจะทำด้วยดินหรือชิน เนื้อพระมวลสารของพระสมเด็จส่วนใหญ่เป็นปูนขาว ผสมผงพระพุทธคุณ คือผงมหาราชอิทธิเจ ปฐมังตรีนิสิงเห โดยท่านเจ้าประคุณสมเด็จ เป็นผู้ทำผงกรรมวิธีแบบโบราณ คือเขียนบนกระดานชนวน เขียนแล้วลบ รวบรวมผงนำมาสร้างพระ นอกจากนี้ยังมีอิทธิวัตถุอื่น เช่น ใบลานเผา ว่าน อิฐหัก ดอกไม้บูชาพระ ทั้งหมดนำมาโขลกผสม ประสานด้วยน้ำมันตั้งอิ่ว ทำให้เนื้อพระไม่เปราะหรือแตกหักง่าย ซึ่งราคาของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมนี้ จากการที่เคยมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกัน หากอยู่ในสภาพที่สวยๆ สมบูรณ์ ต้องว่ากันที่ สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว พิมพ์ต่อมาเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์ลักษณะพิมพ์เป็นพระนั่งในระฆังคว่ำ และเห็นตั้งแต่พระเกศจรดฐานชั้นล่างสุด เรียงเสมอเป็นแนวรูปทรงเจดีย์ ลักษณะลำตัวพระแลดูหนากว่าทุกพิมพ์ โดยพิมพ์เจดีย์มีลักษณะพุทธศิลปะสกุลช่างเชียงแสน พระพิมพ์ทรงเจดีย์แม่พิมพ์นี้จะหายาก พบน้อยมาก ธรรมชาติของร่องรอยการผลิตนั้นก็จะเห็นได้ว่าเป็นเช่นเดียวกับพระสมเด็จของวัดระฆังทุกองค์ ทั้งด้านหลังของพระก็จะเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆัง ด้านหลังของพระสมเด็จไม่ว่าจะเป็นของวัดระฆังหรือของวัดบางขุนพรหมจะมีเอกลักษณ์ซึ่งเป็นร่องรอยการผลิตปรากฏอยู่ และของทั้งสองวัด แต่ละวัดก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเอง ซึ่งราคาการเช่าหาที่เคยมีการเปลี่ยนมือในวงการนั้น หากอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์ ก็ต้องว่ากันที่ สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว พิมพ์ต่อมาเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม ลักษณะพิมพ์เป็นพระนั่งในระฆังคว่ำ หูเป็นแบบบายสี มีเส้นแซมระหว่างใต้องค์พระ กับฐานชั้นบนสุด และใต้ฐานชั้นบนสุดกับฐานชั้นล่าง การพิจารณาพระสมเด็จวัดระฆังนั้น ที่สำคัญต้องพิจารณาในเนื้อหามวลสารหลักเป็นสำคัญ ส่วนพิมพ์ทรงนั้นเป็นเรื่องรองลงไป เพราะว่าในปัจจุบันพระสมเด็จปลอมนั้นสามารถทำตำหนิในพิมพ์ทรงได้หมดแล้ว แถมยังมีความชัดยิ่งกว่าพระสมเด็จแท้เสียอีก ดังนั้นหลักสำคัญในการพิจารณาพระสมเด็จวัดระฆังนั้น ที่สำคัญต้องไม่ทิ้งมวลสาร หลักคือ เม็ดแดง หินเทา กรวดดำ เม็ดขาวขุ่น และมวลสารอื่นๆ รวมทั้งธรรมชาติความเก่า ความห่างของมวลสารเก่าและใหม่ เป็นสำคัญ ซึ่งธรรมชาติเหล่านี้ยังไม่สามารถปลอมแปลงได้ ซึ่งข้อมูลของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมที่เคยมีการเช่าหาเปลี่ยนองค์ที่อยู่ในสภาพสวยๆสมบูรณ์นั้นต้องว่ากันที่ สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านบาทกันเลย และพิมพ์สุดท้ายเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปรกโพ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปรกโพ ลักษณะพิมพ์เป็นพระนั่งในระฆังคว่ำคล้ายพิมพ์ฐานแซม เหนือพระเกศและหัวไหล่ปกคลุมด้วยใบโพธิ์ มีลักษณะเฉพาะตัว ซึ่งแปลกไปจากพิมพ์ทรงใดๆ คือการบรรจุดอกดวงของช่อโพ ลงในส่วนยอดของผนังคูหา ประมาณ ยี่สิบ ช่อ เป็นการเน้นความหมายของปรางตรัสรู้ อนุสัมมาสัมโพธิญาณแห่งพระบรมศาสนา ณ ร่มควงไม้โพใบ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัชรา พุทธคยาสถาน ณ มัธยประเทศ เป็นพิมพ์ทรงที่มีปรากฏน้อยที่สุด โดยมีราคาการเช่าหาที่เคยเปลี่ยนมืออยู่กันที่ สิบถึงยี่สิบ ล้านบาท แต่ก็ไม่ปรากฏการซื้อขายในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีผ่านมาได้ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของสุดยอดพระเครื่องที่ถูกขนานนามว่าเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่อง อย่างพระสมเด็จวัดระฆังนั่นเอง หากใครที่จะกำลังอยากที่จะเช่าหาบูชา ก็ควรที่จะเลือกเช่าหากับผู้ที่มีความรู้ความชำนาญ เพราะเนื่องจากพระเครื่องที่มีมูลค่าสูงแล้วของปลอมก็มีเยอะ เพราะฉะนั้นควรที่จะต้องศึกษากันก่อน เพื่อจะได้ไม่โดนหลอกนั่นเอง ซึ่งครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น ต้องคอยติดตามรับชมกันต่อไป และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับ
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ Line at sign โทนแปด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  ที โอ เอ็น อี แปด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  พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆสามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า หก ศูนย์ สอง แปด